คุณผู้ชมคะเมื่อประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดเหตุโกดังเก็บพลุประทัดและดอกไม้ไฟในตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสระเบิดนะคะแรงระเบิดขยายเป็นวงกว้างสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนที่อยู่รอบๆค่ะขณะเดียวกันมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตห้าคนบาดเจ็บจำนวนมาก นี่เป็นภาพคลิปเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่เกิดเสียงประทัดเสียงพลุระเบิดขึ้นในตลาดมูโนะตำบลมูโนะในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะทำให้ชาวบ้านในตลาดมูโนะและบริเวณใกล้เคียงต่างต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ โกดังแห่งนี้เป็นโกดังเก็บประทัดพลุและดอกไม้ไฟอยู่เป็นจำนวนมากแรงระเบิดขยายวงกว้างค่ะทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในรัศมีของแรงระเบิดเสียหายเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีรายงานผู้บาดเจ็บมากกว่า แปดสิบ คนนะคะและผู้เสียชีวิตที่ได้รับการยืนยันในขณะนี้ ห้า คนเนี่ยค่ะภาพมุมสูงคุณผู้ชมจะเห็นว่าจุดที่เกิดระเบิดบริเวณกลางภาพและความเสียหายขยายวงกว้างไปยังพื้นที่รอบๆนะคะลักษณะเป็นบ้านเรือนเป็นชุมชน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบให้ข้อมูลว่าโกดังที่เกิดเหตุเป็นโกดังเก็บพลุประทัดและดอกไม้ไฟค่ะตั้งอยู่ในตลาดมูโนะ และช่วงเวลาที่เกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นจากนั้นก็เป็นการระเบิดติดต่อกันหลายครั้ง ส่วนความรุนแรงของระเบิดคาดว่ากระจายอยู่ในรัศมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะคะส่งผลทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายบางแห่งถูกไฟไหม้เสียหายค่ะบางแห่งก็ทรุดตัวลงมา ข้อมูลจากชุดกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เกิดเหตุรายงานว่าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บ แปดสิบสอง คนมีผู้เสียชีวิต ห้า คนนะคะขณะนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงและตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุและให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบค่ะ